สวัสดีค่ะ เอ่อ สวัสดีปี หกหก นะคะ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแก้ตัวหลังจากที่เอ่ออัดวิดีโอไปมาอวยพรเพื่อนๆ เอ่อวันที่หนึ่งนะคะ อันนั้นคือครูทำงานแล้วครูก็แบบนอนดึก นอนดึกแต่พอเป็นวันที่หนึ่งแล้วก็อยากตื่นมาอวยพรนะคะ ก็อยู่ในสภาพที่ที่ครูเองครูก็รับไม่ได้ <laughs> คือรู้รู้อะนะว่าแบบคือเรามีอายุแล้ว แต่เวลาแบบเราทำอะไรที่พอมันออกมาแล้วมัน เฮ้ยทำไมดูมันมันมันอาวุโสจังเลย <laughs> ตัวเองยังรับตัวเองไม่ได้นะคะ วันนี้ก็จะเลยออกเอ่อวันนี้ก็เลยมาอัดวิดีโอแก้ตัวนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามของเอ่อหลายๆคนที่ติดตามครูตั้งแต่แรกเนาะตั้งแต่ตอนที่เริ่มเอ่อทำ YouTube นะคะ แล้วก็เอ่อขอบคุณสำหรับคนที่แวะเข้ามานะ เอ่อวิดีโอนี้ครูอยากจะแนะนำช่องนิดนึงนะคะ ช่อง ช่องสอนถักโครเชต์จำเอ่อช่อง จำหน่ายเอ้ยช่องงานประดิษฐ์ นี่ด้วยความที่มีหลายช่อง เอ่อช่องงานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วเนี่ยนะคะ เป็นช่องที่เอ่อแบ่งปันในเรื่องของการถักโครเชต์นะคะ นอกจากแบ่งปันในเรื่องของการถักโครเชต์แล้วเอ่อครูก็ยังมีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อด้ายเอ่อด้ายเลยอนด้ายซัมเมอร์ไหมพรมไหมกระรอกนะคะ เอ่อพูดถึง ด้ายที่ใช้ในการถักว่างั้นเถอะ ตลอดจนถึงอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเข็มโครเชต์หรืออุปกรณ์อื่นๆนะคะ ครูก็มีจำหน่ายสามารถที่จะทักครูมาได้นะ นอกจากสอนแล้วก็ยังจะมีจำหน่ายด้วยนะคะ เออสอนนี้ถ้าสมมติว่าเป็นลักษณะการสอนใน YouTube นะคะ จะเป็นลักษณะของการสอนฟรีนะคะ ครูจะสอนฟรีใน YouTube แต่ถ้าสมมติว่าใครสนใจที่จะเรียนเอ่อเฉพาะตัวหรือว่าเฉพาะแบบนะคะ หรือว่าต้องการที่จะเข้ากลุ่ม ครูก็มีกลุ่มปิด ซึ่งเป็นช่องทาง ซึ่งจะมีช่องทางในการติดต่อกับครูว่างั้นเถอะนะคะ ซึ่งเอ่อกลุ่มปิดเนี่ย กลุ่มปิดกับเอ่อการเรียนเฉพาะแบบเนี่ยนะคะ จะมีค่าใช้จ่าย จะมีค่าลงทะเบียนเนาะ ครูต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะ อ่ะ แบตจะหมดไม่ใช่อะไร เลยชะงักไปสักพักนะคะ เอออย่างที่ครูได้เล่าบอกไปแล้วว่า ลักษณะการสอนของครูอาจจะมีสอนสามอย่าง อย่างแรกก็คือคุณสามารถที่จะเรียนฟรีในช่อง YouTube ได้นะคะ อย่างที่สองก็คือมีการเข้ากลุ่มปิด อย่างที่สามก็จะมีการเรียนเฉพาะแบบ ซึ่งอย่างที่สองกับอย่างที่สามเนี่ยจะมีค่าลงทะเบียนเรียนเนาะนะคะ แล้วก็มีจะมีช่องทางในการติดต่อครู นะคะสำหรับวิดีโอสำหรับวิดีโอนี้นะ เอ่อนอกจากครูจะมาแนะนำในเรื่องช่องของครูแล้วนะคะวิดีโอต่อไปเนี่ยครูก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของการถักเสื้อตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นเสื้อกั๊กนะ อันนี้ใช้ด้ายแปดพายนะคะ หลังจากหลังจากวิดีโอนี้นะครูก็จะมีสอนต่อเนื่องกันคืออากาศมันหนาวๆอ่ะเนาะครูก็เลยสอนถักเสื้อกั๊กซะเลยแบบแรกจะเป็นแบบผ่าหน้านะคะใช้ไหมพรมแปดพาย แบบที่สองจะเป็น แบบอย่างนี้คอแหลมนะคะจะเป็นแบบสวมอันนี้ใช้ไหมกำมะหยี่นาโน นะคะ เอ่อครูแนะนำอีกนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าใครใครจะถักชิ้นงาน ตามครูแนะนำให้ดูวิดีโอก่อนหนึ่งรอบถ้าดูแล้วคุณสามารถที่จะเข้าใจว่าสามารถที่จะถักตามได้ก็ให้ถักนะคะถ้าดูแล้วงงๆไม่สามารถที่จะทำตามได้ ให้ข้ามไปไปดูตัวอื่นนะคะเพราะครูมีมีวิดีโอสอนถักอยู่หลายๆหลายๆหลายๆตัวนะคะดูตัวที่ดูแล้วเข้าใจแล้วจึงถักตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามนะคะถ้าใครแวะเข้ามาฝากติดตามช่องงานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะแล้วเจอกันวีโอหน้าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ